En we hebben yoghurt. We hebben nog yoghurt of ook niet?
Ja, doe maar.
ยายเฮ็ดพี่น้อยตกใจมื้อเช้านี่ <laughs> พี่น้อยมายืนอยู่หน้าหน้าประตูกดออดอยู่ประมาณหกหรือเจ็ดครั้ง กดออดก็แล้ว โทรศัพท์ก็แล้วก็บ่มีสัญญาณตอบรับ ประตูก็บ่เปิดให้พี่น้อย ปกติกดออดสองเที่ยประตูเพิ่นก็เปิดให้ มื้อเช้านี้ยืนท่าหกเจ็ดครั้งกดออดแล้วก็ยืนรอยืนรอบ่เปิดบ่เปิดเอาลองโทรศัพท์เพิ่นก่อนนะเพราะว่าโทรศัพท์มันอยู่ในห้องนอนเพิ่นห่าเที่ยเพิ่นรับสาย โทรศัพท์สองสองเที่ยก็บ่รับสาย เอ้าใจบ่ดีบัดนี้ ทั้งซื้อกับข้าวมาให้เพิ่นเต็มถุงเฮ็ดจั่งใดน้อก็เลยไปถามห้องห้องเพื่อนบ้านเพื่อนห้องเพิ่นน่ะไปกดออกถามว่าเธอเห็นยายบ่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นเลาแล้วเห็นเลาย่างอยู่ว่าซั้นว่า เห็นเลาย่างอยู่ก็แสดงว่าเออเลาบ่ได้ไปไสเลายังอยู่ แสดงว่าเลานอนหรือจั่งใดคิดไปสารพัดสารเพแบบมันโดนแล้วโดนหลายพี่น้อยก็เลยกลับบ้านบ่แม่นกลับบ้านดอกพี่น้อยก็เลยไปแวะซื้อกับข้าวซั้นดอก แวะซื้อกับข้าวอ่าอยู่พักหนึ่งก็เลยคิดว่าโอ๊ยลองโทรอีกจักรอบก่อนนะห่าเที่ยเพิ่นห่าเที่ยเพิ่นตื่นซั้นเดะใจก็ยังเป็นห่วงเลาอยู่ห่าเที่ยเพิ่นตื่นห่าเที่ยเพิ่นไอ้เพิ่นนอนเนาะก็เลยโทรศัพท์จากกันจากร้านค้ากลับมา เพิ่นรับสายพี่น้อง รับสายเราก็โล่งใจเพราะว่าฉันไปหาเธอมื้อเช้านี่ฉันไปยืนรออยู่ไอ้อยู่ประมาณไอ้สิบนาทีอีหลีสิบกว่านาทีฉันยืนรอเธอกดออดแล้วก็แล้ว โทรศัพท์แล้วก็แล้ว เธอคือบ่รับสายว่าเอาฉันบ่ได้ยินฉันฉันขอโทษว่าเธออยู่ไสว่าซั่นว่าเพิ่นถามพี่ ถามพี่น้อยว่าเธออยู่ไสว่าฉันมาไอ้ฉันแวะมาซื้อกับข้าวฉันว่าสิให้ฉันกลับไปบ่ก็ว่ากลับมาเธอต้องกลับมาว่าซั่นกลับมาเฮ็ดกลับมาหาฉันกลับมาเฮ็ดงานให้ฉันก่อนว่าซั่นพี่น้อยก็เลยกลับมา กลับมาก็นี่ล่ะเพิ่นก็มานั่งกิน นั่งกินข้าวกินหยังอยู่ก็ว่าก็ว่าขอโทษขอโพยว่านั้น เปิดประตูให้พี่น้อยบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ยินเสียงออดแล้วก็ว่าเออบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซั้นมื้อหลัง ฉันมาสายกว่านี้ได้บ่ล่ะปกติก็มาให้เพิ่นสิบโมงแล้วแต่กี้มาให้มาไอ้เก้าโมงเช้าก็เลื่อนมาเป็นสิบโมงก็บอกว่าจากสิบโมงเลื่อนไปเป็นอั่นสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงได้บ่เธอสิได้นอนตื่นสายๆว่าบ่บ่บ่มาสิมาสิบโมงนี่ล่ะว่าซั้นก็ว่าเอาก็ลองเบิ่งเอามาสิบโมงก็มาสิบโมงก็ว่านั่น เฮ็ดจั่งใดเนาะคนเฒ่าเออเพิ่นก็ดีใจล่ะพี่น้อยกลับมาพี่น้อยมาเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นก็ว่า ขอโทษขอโพยไปพี่น้อยก็ว่าบ่เป็นหยังดอกคันคราวหน้าฉันมาแล้วเธอบ่กดกดออดแล้วเธอบ่เปิดฉันก็สิกลับบ้านจั่งซี้ล่ะแล้วก็จั่งสิโทรมาใหม่แล้วก็จั่งค่อยว่ากันใหม่ ก็ว่า <laughs> ตอนนี้เพิ่นอาบน้ำอยู่ เฮ้ยนี่ล่ะจ้ะเฮ็ดงานนำคนเฒ่าเฮ็ดให้เราเป็นห่วงเดะเออ คันมีหยังผิดปกติ ผิดปกติจั่งซี้เราก็คิดไปสารพัดเดะแล้วว่าเพิ่นนอนบ่ตื่นหรือว่าจั่งใดน้อจั่งซี้เนาะเพิ่นก็ เก้าสิบกว่าแล้วเนาะแล้วก็อยู่คนเดียว ก็บอกว่าฉันปวดสะโพกว่าซั้นว่าเจ็บสะโพกปวดสะโพกแล้วจะโทรไปหาหมอว่าซั้น อาจจะได้ผ่าตัดไปอีกละบัดนี้เพราะว่าเพิ่นอ้วนเนาะ อ้วนแล้วก็น้ำหนักตัวมันก็หลายก็เจ็บ เจ็บอันตรงตรงอันเชิงกรานเพิ่นน่ะนะแบบว่ามันรับน้ำหนักเพิ่นหลายนะ ก็เลยว่าเออเธอโทรหาหมอยังล่ะว่าเออเดี๋ยวสิโทรมื้อนี้ล่ะว่าซั้นก็รอเบิ่ง เพิ่นว่าคันจั่งใดก็โทรหาลูกชายเธอเด้อให้เขาจัดการให้อิหยังจั่งซี้นะเพิ่นก็ว่าเออเออเออซั้น นี่ก็ไปอาบน้ำอยู่นี่จ้ะมาเว้าสู่ฟัง <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อยก็บ่แม่นลูกแม่นเต้าเพิ่นเนาะพี่น้อยก็ดูแลได้ส่ำนี้แล้วเบิ่ง ข้างนอกก็ฝนตกเด้มื้อนี้บ่ พี่น้อยมาเพิ่นจัดยาให้เพิ่นกล่องยาเพิ่น จัดใส่กล่องให้ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นปวดสะโพกพี่น้อยก็เลยเพิ่มยาพารา เพิ่มยาพาราไปให้เพิ่นจากที่กินไอ้ กินมื้อละเม็ด ผสมไปกับอันยาตัวอื่นบัดนี้พี่น้อยก็เพิ่มให้ เพราะว่าเพิ่นปวดสะโพกเพิ่น บรรยากาศข้างนอกฝนตก เห็นเขาว่ามื้อนี้สิมีหิมะนำว่าซั้น เนเธอร์แลนด์ก็กลับมาหนาวอีกแล้ว จากอัน ที่พี่น้อยเคยไปนั่งกินข้าวข้างนอกอาทิตย์ที่แล้ว แดดดีๆเบิ่งมื้อนี้มืดฟ้ามัวดินมาก เขาว่านั่นสิมีหิมะปนฝน หิมะปนมากับฝนนี่ล่ะซังๆหิมะปนมากับฝนนี่ คันมันมาก็มาแต่หิมะบ่ต้องปนมากับฝนได้บ่ นี่อันหิมะปนฝนมื้อนี้ว่าซั้น ซังหลาย แล้วแต่เธอ ยืนท่าเพิ่นท่าเพิ่นให้เพิ่นอาบน้ำก่อนยืนรอเพิ่นย้านเพิ่นล้ม ยืนอยู่ใกล้ๆแถวๆห้องน้ำเพิ่นนี่ล่ะให้เพิ่นอาบน้ำอาบท่าเพิ่นก็บ่อาบดอกเพิ่นเข้าไปเช็ดตัวเพิ่นใส่เสื้อผ้าเพิ่น แม่น้อยก็ต้องอยู่ใกล้ๆมีหยังบุ่มบั่มโครมครามมาก็สิได้แล่นเข้าไปช่วยเพิ่นได้ บริเวณนั้นรอบๆอพาร์ตเมนต์ จ้ะคลิปนี้ก็มาอัปเดต มื้อ มื้อมาเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่มาติดตามกันเด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า